อาการที่หนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคเหงือกนะคะก็คือจะมีเหงือกบวมมีกลิ่นปากแปรงฟันมีเลือดออกฟันโยกหรือว่าเหงือกล้นเนาะ แล้วก็ มีกลิ่นปากร่วมด้วยระหว่าง ใช้ไหมขัดฟันแปรงฟันอะไรแบบนี้ค่ะ
แม้ว่าเราจะทำความสะอาดดีแค่ไหนกลิ่นปากก็ยังมีนะคะ
ใช่
ลองสังเกตตัวเองเราเป็นโรคเหงือกหรือเปล่า
ใช
หรือ่ว่ายังไม่เข้าใจโรคเหงือกเป็นยังไงหรือว่า โรคเหงือกมันคือโรคอะไรโรคเหงือกมันมี3ชื่อด้วยกันนะคะก็คือโรคปริทัน รมนาถโรคเหงือก3ชื่อนี้เป็นโรคเดียวกันนะคะ <laughs> ค่ะพี่สุจะเล่าให้ฟังว่าโรคเหงือกมันมีอาการยังไงก็คือการที่เราไม่ได้ขูดหินปูนนานๆหินปูนสะสม พอหินปูนมันสะสมมากๆจะทำให้เหงือกเราบวมพอบวมอักเสบเหงือกก็จะเปิดอ้านะคะ
ใช่ค่ะ
หินปูนก็จะลงไปอยู่ตั้งบน
ใต้เหงือก
ข้างล่าง ใต้เหงือกนะคะ